ตัวนี้เป็นแบรนด์ Toyota Camry นะคะ ตัวนี้เป็นตัว 2.0G ตัว Estimo ของเรา Navi ตัวนี้ตัวท็อปเลย ตัวสีรถนะคะ ตัวนี้นะเป็นสีขาวมุกนะคะ ตัวไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟโปรเจคเตอร์นะคะค่ะ Estimo ก็จะมีชุดแต่งออกห้างจากโรงงานให้แบบนี้นะคะ ตัวนี้ตัวยาง Dunlop นะ ตัวยางนะคะ ปี 23 ขอบ 17 นะคะ ด้านในแน่นอนค่ะ ภายในก็ต้องเป็นสีดำอยู่แล้วนะคะ เป็น Estimo เนอะแผงข้างประตูนะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้เบาะตัวนี้เป็นไฟฟ้าปรับขึ้นปรับลงนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นไฟฟ้าทั้งหมดเลยนะคะแล้วก็จะมาดูตรงนี้ ตัวนี้จะมีระบบกันลื่นให้นะคะ ระบบกันลื่นให้นะคะตัวนี้ แล้วส่วนพวงมาลัยตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย multifunction ให้เลย กิโลไมล์เขาอยู่ที่ 95,000 เท่านั้นค่ะลูกค้า ตัวนี้นะเป็นหน้าจอ touch screen นะคะ ก็จะเป็นตัว Navi นะคะ บอกทาง ข้างหลังนะคะ ตัว Headroom ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสูงสำหรับคนที่ตัวใหญ่ๆนะคะ เราแนะนำนะ ตัวนี้รถจะไม่เคยติดแก๊สนะคะ 2.0 Estimo นะคะ เป็นไฟตัวใหม่แล้วนะคะ ตัวนี้ก็จะแต่งสเกิร์ตให้แบบนี้เลย เอาไปเลยราคาโปรโมชั่น 518,000 บาทนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์นะคะ 20,000 กิโลหรือว่า 1 ปีนะคะ มีบริการรถฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงให้ 1 ปีนะคะ ถ้าดูคลิปดาวมานะคะใน TikTok นะ ลูกค้ากดลิงก์ที่หน้าโปรไฟล์นะคะ แล้วก็เลือกชื่อคุณดาวได้เลยนะคะ ในนั้นก็จะมีเบอร์โทรดาวมีไลน์ดาวเลยอันนี้มีให้ครบหมดเลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเรามาคุยเงื่อนไขของการจัดไฟแนนซ์กันนะคะ โอเคค่ะ